เอามาดึงมาดึง ดึงดึง
ให้ใครดึง ให้ขุนดึงไหมครับ
เอาเลย ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
น้องขุนจะเอามาดึงแล้วพ่อ นั่นนั่นเดินไปแล้วเดินไปหาเชือกแล้วนั่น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 
แน่แน่ ลามวย
ขุนขุน
ลา
ขุน อย่าอย่าขุน
ไป ต้นใหญ่ครับหันยาก ไม่มีที่ยืน
จับดีๆค่ะ ให้ผมช่วยไหมพ่อ กิ่งแค่นี้นะถ้าผมขึ้นไปได้นะผมดันแป๊บเดียว ไม่ต้องใช้เลื่อยเลย โอ้จะเลื่อยได้ไหม พี่รักต้นมันใหญ่ไม่เอามีดมาฉับฉับออกก่อนเนาะ ได้ไหม
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยควารักบอกเหนื่อย ยืนไม่ได้ยืนไม่ได้ดีค่ะ คุณบอกผมรออยู่พ่อเอาลงมาเลย นี่นะคะด้วยความเป็นห่วงลูกชายเนาะ ยิ่งช่วงนี้ด้วย นี่ก็เล่นอย่างเดียวไม่ได้สนใจใครค่ะ
ไม่ได้หรอกครับตอนดึง ต้องใช้ดึงครับ
ควาญรักบอกเลื้อยไม่ได้แล้วค่ะ
ใส่ตัวเอง
กลัวมันจะหล่นเนาะ ว่ากิ่งไม้มันใหญ่ ต้องหาวิธีเอาลงค่ะ
มา มาโยนมา
น้องขุนไปแล้ว น้องขุน
จับเชือกมา ไม่ถึงหรอก เร็ว โอ้เกือบถึง
ดึงออกรีบดึงออกเดี๋ยวน้องขุนดึงสู่ด้วยนะ
ดึงออกดึงออก มา เดินมาจับมา เดินมาใกล้ๆวะ เอามองดูทางด้วย
จะเอาเชือกขึ้นไปมัดนะคะ โยนถึงไหมเนาะ <laughs> ดูเขาปรบมือ
แล้วคนมันเก่ง
เขาบอกว่าบอกแล้วคนมันเก่ง
ความสามารถ
ลูกพ่อเก่งมาก
เดี๋ยวควาญรักจะเอาเชือกขึ้นไปมัดนะคะจะได้ดึงท่อนนั้นลงมา
จะทุน แก่
ควาญรักควาญรักลูกขุนจะไปดึงเชือกแล้วนะ
แน่แน่
น้องขุนนี่กวนจริงๆเลย
เอาหอก
เขากำลังทำงานกันอยู่ยังจะไปดึงเชือกมาเล่นอีกโอ้ย ดูนะคะจะเอาลงยังไงยังลุ้นอยู่จับดีๆเด้อควาญรัก
นี่บอกอะไรนี่
เอามาดึงมาดึง ดึงดึง
ให้ใครดึง
ให้ดึง
ให้ขุนดึงไหมครับ
เอาเลย คุณลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
น้องขุนจะเอามาดึงแล้วพ่อ นั่นนั่นเดินไปแล้วเดินไปหาเชือกแล้วนั่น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 
แน่แน่ มามวย
ขุนขุน
มา
ขุน อย่าขุน
ถอย
เขาไม่ได้ผูกให้ขุนดึงครับ
เอาเข้าไปนี่จับเอาถอยแน่แน่แน่ถอย
ขุน
นี่ ลงไปลงไปเร็ว
งานตัวเองก็ไม่ใช่น้องขุน
แน่
ขุนพี่รักจับเชือกแล้ว
มาโอ้ย มาแน่แน่ปะปะ
ปล่อยขุนปล่อย
ปะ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  โอ้ย กวนครับช้างช้างตัวเสียบ
ช้างกวนมาก
เอาพอเอาบ่เป็นหยังดอก
โอ้ดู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  ดันต้นไม้ใส่ตัวเองแล้วค่ะโอ้ นั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวควาญรักจับดีๆให้คุณพ่อ
เอาดึง
ดึง น้องขุนมานี่ขุนมานี่เร็วขุนขยับออก
ดึงอีก
ระวังไม้ดีดนะควาญรัก
พอ
ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ดึงเนื้อ
ขุนโอ้ยเนาะ
เอา ดึง ดึง
หักไหม พี่รักระวังไม้จะดีดนะเวลามันหักแล้วมันจะดีดมาหาพี่รักนะ
ดึงมาดึงมา ลงเร็วดึง
โยกแล้วค่ะเริ่มโยกแล้วค่ะเริ่มโยกแล้ว
ดึงดึงดึงเอาดึงดึง หักหักดึงเลยดึงหักเร็วมันหักเร็วหักเร็ว
ดึง ดึงนะคะเอาเราก็ลุ้น ควาญรักขยับออกควาญรักมันจะดีดใส่ควาญรัก
ดึง เอาให้แง่
ใกล้ลงแล้วค่ะใกล้ลงแล้ว
อีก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 
หักแล้วควาญรัก ออกควาญรักออก ควาญรักออก เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูขุนแน่ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพ่อลงมาเก็บดูลูกชายเขาบอกเก็บให้แล้ว มาเก็บต่อเลยครับคุณจัดการให้แล้ว ไม้ท่อนไหนที่ใหญ่ๆขุนหักให้แล้วเรียบร้อยพ่อแค่มาลากออกไปเลย
มา
ไปรับพ่อขุน
เย็นมา
ไปรับพ่อลงเลย
เย็นมา
พ่อ
มาเย็นมา มา
ตัดต้นไม้ออกให้ไปรับคุณพ่อ
มา
แหม
มาเย็นมาเย็นมา
ไปรับค่ะไปรับพ่อหน่อยแล้วคุณ
มา มาเย็นมาเย็นมา
เนี่ย
เย็นมา มามา มาเย็นเย็นมาเย็นเย็นมาเนี่ย
<laughs> มีเดินเอ็นออก
มามาเย็นมาเย็นมาเย็น
<laughs> ลีลาเยอะค่ะ
เย็นมาเย็น
ชิดแล้วพ่อชิดพ่อก็ก้าวขึ้นมาสิอ้าว
เย็นมาเย็นมา มา มา
แล้วทำไมไม่ชิดต้นโน้นล่ะคะน้องขุน
มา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 
ดู จะไปไหนจะไปไหน
มา มาพี่มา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 เย็นมาเย็นมา
ดูค่ะ
เย็นมาพี่มามา มามา
คุณบอกพ่อไม่ต้องลงหรอกพ่ออยู่บนนั้นแหละ
มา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  มา เย็นมา เย็นมาเย็นมาเย็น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  เย็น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 มาเอานิ่ง
อ่ะชิดชิดคุณชิดชิดชิดนั่นนั่นนั่นดูขยับออกอีกเอา
เอา นิ่ง นิ่ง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 
นิ่งอ่ะถอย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 หนึ่ง ถอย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  เนื้อ
เย็นนอนลงนอนแก็บ ลง ลงแก็บ ลงเออลง
อ่ะลง เวลารู้ก็รู้เวลาซนก็ซน เรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะลุกขึ้นสิคะไม่อยากลุก ให้นั่งแล้วไม่ อยากลุกค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไม้ออกจากหลักน้องขุนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ